สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจำบริเวณนี้ได้ไหม ตอนที่น้ำมันท่วมอ่ะตรงนี้เป็นร่องน้ำ เห็นไหมว่าอ้อยอ่ะถ้า เราปลูกเราเอา ช่วงที่ต้นกล้าค่อนข้างแข็งแรงมาปลูกเนี่ยแล้วก็มีระบบรากเริ่มติดแล้วเนี่ยโดนน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรนะครับ อ้อยทนน้ำท่วมมาก ตอนนี้เรามาดูกันว่ามันรอดไหมนะครับนี่ถ่ายให้ดู มันก็รอดนะ มันก็รอดแล้วก็กลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันรั้งไปประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับพอโดนน้ำท่วม นี่มันก็กลับมา เจริญเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมในอ้อยในร่องน้ำ ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมถ่ายตอนน้ำท่วมนะครับเนี่ย อันนี้เป็นแปลงนานะครับผมขุดเป็นร่องเป็นเป็นเนินเป็นโคกเพื่อปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับแล้วก็ปลูกอ้อยแซมตอนที่ไผ่ยังไม่โต นี่ฮะ รอดนะอ้อยถือว่ารอดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดู นี่อันนี้คือในร่องน้ำเลย นะครับน้ำท่วมนะน้ำท่วมหลุมเลยนะครับตอนนั้นนะ แต่ไม่ได้ท่วมมิดยอดนะครับ อ้อยยังรอดนะครับรอดทุกหลุม รอดทุกหลุมขี้โม้ไปก่อน รอดทุกหลุม เดี๋ยวถ่ายดู ว่ารอดทุกหลุมจริงไหม ยังไม่ได้มาถอนหญ้าเลยหญ้า หญ้าบังอ้อยไปหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยไม่แตกกอ เนี่ยครับนี่ร่องอันนี้ถ่ายในร่องนะ นี่น้ำท่วมนะครับ ถ้า เดี๋ยวจะว่าโอ้ขี้โม้ตลอดเลย เนี่ยมันก็รอดนะ แต่ด้วยความโชคดีตรงนี้มันเป็นดินทรายนะครับน้ำมันลดไวมันท่วมบ่อยก็จริงแต่น้ำมันลดไว นะครับเพราะว่ามันเป็นดินไม่อุ้มน้ำ ตอนแต่ตอนหน้าฝนมันท่วมบ่อยนะ <laughs> จะดินอะไรก็ตามหน้าฝนเนี่ยโอ้โหถ้าปลูกในร่องน้ำนี่เรียบร้อยนะบางที ถ้าเราเอาอ้อยที่มันยังไม่โตมากมาปลูก เนี่ยผมเอาอ้อยที่แข็งแรงแล้วนะครับมีระบบรากที่ดีแล้วก็ยังไม่แก่เกินไปมาปลูกมันก็ไม่รั้งมากแล้วก็ ยังยังรอดแล้วก็โตต่อได้นะครับ โดนหมดแล้วครับนี่ น้ำท่วม เนี่ยในร่อง เป็นไง นะ แต่อันนี้ยังรั้งๆหน่อย อ่ะกอนี้หลุมนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับใบเริ่มสดละใบเริ่มเขียวละเดี๋ยวกลับมาติดเห็นไหมนี่นี่ใบใบนี่เริ่มสดละ รอดทุกหลุม นะแต่ว่าตายไหมมีไหมมี แต่ว่าในในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งหลุมเนี่ย มันจะมีสองสามสามกล้านะสามต้น ในหนึ่งท่อนนะครับมันก็จะมีบางท่อนบางเอยบาง บางบางตาที่มันตายไปนะครับมาอัปเดต นะว่าปลูกอ้อยเนี่ย ถ้าปลูกในร่องน้ำหรือน้ำท่วมขังเนี่ยควรเอาอ้อยที่มีอายุ ใบใบที่มันเริ่มกลางนะสัก ห้าใบหกใบเจ็ดใบนี่กำลังสวยกำลังแข็งแรงเลยนะครับ มันถึงจะรอดแต่ถ้าเราไปปลูกแบบท่อนพันธุ์ในหลุมในเรียบร้อยนะ อันนี้ผมเพิ่งมาปลูกอันนี้เพิ่งมาขุดปลูก เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาดูฝั่งนี้บ้างอะ ฮ่า ผมบอกว่าอ้อยเนี่ย <laughs> มันจะโตแซงเออมันจะโตทันกัน ผมมาปลูกแซม ด้านบนคือปลูกก่อน ปลูกก่อนนานมาก ด้านล่างนี่ด้านล่างร่องนี่ปลูกตามหลัง เดี๋ยวสักพักมันจะโตทันกันเพราะว่าผมเอาอ้อยที่ มีใบไม่เกินเจ็ดใบมาปลูก อ้อยเวลาเนี้ยอ้อยอ้อยที่รุ่นเนี้ยมันจะโต โต ทันทันพยายามที่จะโตทันรุ่นพี่เลยแหละนะครับโตไวมากครับอ้อยอ้อย อ้อยอายุเท่านี้นะครับแต่ถ้าไปเอาอ้อย ใบเก้าใบสี่ใบมาปลูกเนี่ยล้างนะครับล้างระบบรากมันมันเริ่มทำงานดีแล้วเราไปแตะรากมันเนี่ย ยกเว้นว่าเราปลูกอยู่เอาอนุบาลไว้ในต้นในถุงเพาะชำเนี่ยอันนั้นมาปลูกไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่เนี่ยมาปลูกแล้ว แต่ถ้าเราชำไว้กับดิน แล้วใบมันมีใบสักเก้าใบสิบใบแล้วมาปลูกเนี่ยไปโดนรากมันเนี่ยมันรั้งนะครับมันโตช้า มันจะ ชะงักเลยแหละนะครับ นี่ เพื่อนๆดูก่อนนี่นะก่อนด้านบน เพื่อนๆดูก่อนนี้นะ ผมขอคีโมไว้ก่อนมันจะโตพยายามจะโตให้ทันกันเอา ปลูกอ้อยปลูกยังไงให้โตทันกัน อ้อยคนละอายุอ่ะปลูกยังไงให้โตทันกัน นะครับ ปลูกโดยใช้ต้นกล้าที่มีเจ็ดใบ ปลูกตามหลังสองเดือนเดี๋ยว เดี๋ยวทันรุ่นพี่เองนะครับ อย่าเอาใบอย่าเอาต้น ต้นกล้าที่มี เกินเก้าใบนะครับมาปลูกนะครับ มันจะร้างแล้วมันจะโตไม่ทันรุ่นพี่แต่ถ้าเอาสักเจ็ดใบเนี่ยมันจะโหมันเป็นอ้อยที่กำลังพุ่งเลยครับเอามาใส่บำรุงดีๆเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแตกหน่อแข็งแรงมาแล้วเดี๋ยวสักพัก อ่ารุ่นพี่ก็รุ่นพี่เถอะ มานะครับ ผมลองมา มาหลายปีแล้ว <laughs> มันมันมีวิธีการนะครับมันมีวิธีการเลือกต้นกล้าปลูกยังไงให้แซงรุ่นพี่ปลูกยังไงให้โตทันรุ่นพี่ แล้วก็มาอัปเดตดูว่าโดนน้ำท่วมก็ไม่ตาย ต้นกล้าอ้อย ที่มีใบเจ็ดใบเนี่ยเพื่อนๆเอ้ย ปลูกยังไงก็โตไว แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอ่ะใส่แบบท่อนไปเลย ไม่ต้องมาเพาะกล้าให้เสียเวลา ใส่แบบท่อนลงหลุมไปเลย โตพึบพับพึบพับ อ้าวโอเคเห็นไหมมันก็รอดนะโดนน้ำท่วมไปในหน้าฝน อ้อยในร่องน้ำนะครับโตแค่ไหนรอดไหม สรุปคือ รอด <laughs> หวังว่าคงเป็นแนวทางนะ อย่าไปเอาท่อนพันธุ์วางในร่องนะ <laughs> ในหน้าฝนนะเรียบร้อยนะครับ สูญเปล่าเลยนะครับโอเคสวัสดีครับ